สวัสดีครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ อากาศเย็นๆนะครับเนาะนะครับ ตอนเช้านะครับ ก็ออกมาเบิ่งงัวตามปกติครับพี่น้องนะครับ ก็ออกมาดูวัวนะครับ ดูวัวตามปกติ นะครับ มื้อนี้ก็ จะพามาดู นะครับ คิดว่าจะเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ครับตัวนี้นะครับ มาดูพ่อพันธุ์ตัวน้อยนะครับ วันที่ 24 เมษายนนะครับ ที่ถึงนี้นะครับ 2566 นะฮะ จะครบ 1 ปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกชายของ SK581 นะครับ จะครบปีวันที่ 24 เมษายนเนี่ยนะครับ พี่น้องนะครับ กำลัง เขาเรียกว่าแทงบ้องเนาะครับเนาะนะครับ ครับ ก็ คาดว่านะครับ ตัวนี้ก็จะลองเบิ้งนะครับเนาะนะครับ จะเอาเป็นพ่อพันธุ์ ผสมอยู่คอกนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆมานะครับก็ประสบปัญหาในเรื่องของ การผสมติดยากจักหน้อยนะครับ งัวที่คอกนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเอาพ่อพันธุ์ไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ถามว่าลักษณะดีบ่นะครับ ก็พอใช้ได้พี่น้องนะครับ มันก็อยากสั่นแน่น้อยหนึงนะครับ สั่นแน่น้อยหนึง ครับ แต่ว่าเหลี่ยมโตนะครับ แล้วก็พวก เนื้อหนัง อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ นี่นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ ก็เฮ็ดพ่อพันธุ์ผสมจริงนะครับเนาะนะครับ เอาไว้ผสมงัวในคอกเอาไว้ผสม ให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ต้องการที่จะ ผสมงัวนะครับ เป็นผสมจริง นะครับ ก็บ่ได้คาดหวังหยังหลายนะครับ พี่น้องนะครับ แต่แค่ว่าจะเอา ผสมนะครับอยู่คอกเจ้าของ แค่นั้นนะครับเนาะนะครับ ความคาดหวัง นะครับ ก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับ ก็เบิ่งอยู่นะครับ ว่ามันสิพอเป็นไปได้บ่นะครับ แต่ว่าบ่ลองก็บ่รู้นะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ก็อายุเกือบจะปีหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยงไปอีกปีหนึ่งนะครับ ครบ 2 ปีนะครับ ผมก็คิดว่า งัวตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับเนาะนะครับก็ พวกเนื้อหนังยังก็โอเคนะครับ แข้งขายังก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อาจจะสั่นแน่น้อยนึงนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะนะครับก็ คิดว่าเขาก็ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ผมก็จริงๆ จริงๆ ว่าจะถามแม่นี่นะครับเนาะ นี่แม่นี่นะครับ ก็บ่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นตัวแม่หรือตัวเถิกนะครับ มันเป็นตัวแม่ก็ดีนะครับ เป็นตัวเถิกก็ดีคือกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ SK 308 นะครับ ตัวนี้ทองช็อกโกแลตนะครับ หลายเดือนแล้วครับพี่น้อง ประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับ 7 เดือนกว่านะครับ ครับ ก็คาดว่าจะใกล้คลอดแล้วนะครับ อีกเดือน 2 เดือนนะครับ นี่ครับ ลองเบิ่งนะครับ การเป็นตัวเถิกก็จะเอาเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ จะพามาเบิ่งงัวน้อยครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ที่คิดว่าผมจะเอาเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ